ถ้าข้าสร้างสนามพลังหยินหยางกับคนอื่น ข้าก็จะสามารถหลอมรวมและแบ่งปันพลังทั้งสองได้ จากนั้นเมื่อพลังของทั้งสองเท่ากัน มันก็จะชนะด้วยทักษะ เคล็ดลับนี้เรียกว่าความสามัคคีของหยินหยาง และสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเท่าเทียมกัน ปู่ย่าตายาย ตอนนี้ข้าเชื่อว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ไม่สิ มีบางอย่างไม่ถูกต้อง ทั้งสองคนดูเหมือนจะถูกพิษที่รุนแรง และกำลังจะเปลี่ยนร่างเป็นเหามังกร ดูแล้วเหามังกรของกู้หลัวชิง จะไม่รุนแรงเหมือนสองคนนี้ แต่นางกำลังสูญเสียลมปราณดั้งเดิมของเผ่าหงไปเรื่อยๆ เหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ แล้วข้าจะแก้ไขอย่างไร ตามที่ข้ารู้มาก่อนหน้านี้ เหามังกรจะดูดพลังปราณของมังกรเท่านั้น เมื่อปราณมังกรไม่เพียงพอ มันก็จะดูดเลือดและไขกระดูกทำให้มังกรคลั่ง แต่ในทางกลับกัน มนุษย์จะถูกปรสิตพวกนี้ดูดเลือดและไขกระดูกโดยตรง เพราะพวกเขาไม่มีพลังปราณของมังกร และพวกเขาจะถูกแปลงร่างเป็นคนเหามังกร เหามังกรสลายไปเองไม่ได้ จะจัดการหรือเอาชนะมันได้อย่างไร มีวิธีแล้ว ไห่ซาข้าขอโทษด้วยนะ ในเมื่อเจ้ามีเหามังกรที่มีพลังมาก แล้วทำไมข้าจะต้องหาวิธีอื่นด้วย ว่าไหม ปรับแต่งด้วยพลังปราณกิเลนในตัวของข้า แล้วพวกมันจะจัดการกันเอง เหากิเลน ข้ารู้ความจริงแล้ว เหาพวกนี้ไม่ได้มีแค่เหามังกรเท่านั้น เมื่อคิดดูแล้ว เหาที่ดูดซับพลังของกู้หลัวชิงของเผ่าหงมันไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่กระหายเหมือนเผ่ามังกร นอกจากนี้สภาพปัจจุบันของกู้หลัวชิง เห็นได้ชัดว่ามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในร่างกายของนาง หลัวชิง ข้าอยู่นี่แล้ว อยู่ต่อหน้าเจ้า นี่คือพื้นที่ในจิตวิญญาณของเจ้า บริสุทธิ์มาก นี่คือ กู้หลัวชิง หลัวชิง โซ่เส้นนี้รู้สึกแปลกจริงๆ พลังหยินหยาง ดาราโบราณจงออกมา พลังทั้งหมดถูกดูดซับไปงั้นหรอ หมัดกิเลน บ้าจริง แต่ว่าลมหายใจของโซ่นี้มันคุ้นเคยมากหรือจะเป็นเหา จริงสิ ความสามารถในการดูดซับพลังพวกนี้ หรือว่ามันจะเป็นพลังของเผ่าพันธุ์ดั้งเดิม โซ่เหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยเหา หรือถ้าคิดอีกแบบ ตัวของเหาก็อยู่ในโซ่นี้ กล่าวคือ โซ่นี้จะเข้ามาอยู่ในร่างกาย และปิดผนึกความแข็งแรงของหลอดเลือด เป็นเจ้าเองเหรอ เจ้าวัวแกได้เจอกันจนได้ สวัสดีปีวัว นี่ฉิงนิ่ว เจ้าช่วยข้าไว้หรือ ก็ไม่เชิง ข้าบังเอิญเข้าไปในร่างกายของเจ้าโดยไม่ได้ตั้งใจ โถโถโถ ข้าละอายจริงๆ ที่มีหนุ่มสาวมาจีบกันอยู่แถวนี้ นี่ใครเหรอ นี่คือผู้ที่ข้าเคยเล่าให้เจ้าฟังอยู่บ่อยๆ วัวแก่แห่งหมู่บ้านเซียวหมาน เมื่อก่อนฉิงนิวยังตัวเล็กๆอยู่เลย ตอนที่ฉิงนิวยังเป็นเด็ก ข้าชอบวิ่งเล่นกับเขาอยู่บ่อยๆ ข้าพยายามหาวิธีเล่นกับเขาตั้งมากมาย แต่ดูเหมือนว่าฉิงนิวจะไม่ชอบ คงจะเป็นเพราะร่างกายของเขาอ่อนแอ และมีพลังไม่เพียงพอนั่นแหละ ข้าจำได้ เท้าของเจ้าในครั้งนั้น มันรับได้ไม่ง่ายเลย ว่าแต่เหตุใดโซ่ถึงทำร้ายรอยกีบเท้า แต่รอยกีบเท้ากลับไม่ตอบสนอง เอาเถอะ ไว้ข้าเปลี่ยนร่างก่อนแล้วค่อยนั่งคุยกัน เรียกข้าว่าหนิวก็ได้ ทำไมข้าถึงไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน นี่คือพื้นที่อสูรชั้นในและห้วงวิญญาณ ข้าจึงสามารถแปลงร่างได้ตามต้องการ ไม่ต้องกลัว ถูกคนอื่นๆสังเกตเห็น คนอื่น เดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เอง ส่วนโซ่ตรวนก็ควรระวัง มันเป็นเหาในปากของเจ้า แต่ก่อนจะข้ามฟากฟ้าถิ่นกำเนิดของเราเรียกเขาว่า พันธนาการเต๋า พันธนาการ เต๋าไม่น่าแปลกที่มันสนใจในกิเลน มังกรและหงส์สิ่งมีชีวิตดั้งเดิมที่อยู่ใกล้กับมัน โชคดีที่นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของหลักการเต๋า จากนั้นเต๋าทั้งหมดในโลกนี้ จะถูกพันธนาการและผู้คนจะไม่สามารถฝึกฝนได้อีกต่อไป อย่าให้คนพวกนี้ทำอะไรผิด หลี่ชิงนิวข้ามีงานให้เจ้าทำได้บอกมาเลย ไปที่ทะเลเลือด เปิดตาทะเลและปล่อยพวกเขา มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่สามารถต่อต้านพันธนาการเต๋าได้ พวกเขาเป็นใคร เรื่องนี้ไม่สามารถพูดได้ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเต๋านั้น ง่ายต่อการสังเกตโดยผู้ที่มีจิตที่เฉียบแหลม ใกล้ถึงเวลาที่ข้าต้องไปแล้ว เราจะได้พบกันอีกไหม แล้วเจ้าจะไปที่ไหนเจ้าวัวแก รีบไปที่ทะเลเลือด มันควรจะอยู่ที่นั่น และเจ้าจะทำให้โลกผ่านวิกฤตอย่างแน่นอน นี่เป็นของขวัญสำหรับเจ้า สมุดเปล่า หมายความว่ายังไง ชิงนิ้ว เราต้องออกไปแล้ว เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ไม่เป็นไรแล้ว ขอบคุณนะ พวกเราจะตายกันหมด เจ้ายังมีเวลามาจีบกันอยู่อีก หนุ่มสาวก็แบบนี้ละ อิจฉาชะมัด ทำไมข้าไม่มีแบบนี้บ้าง ข้ารู้สึกถึงความเจ็บปวดทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ ชีพจรปกติดีมาก ไม่เป็นไรแล้ว ให้ซาฟื้นแล้วทุกคนระวัง ชิงนิ้วกงหมิง พวกเจ้าจะทำอะไร แล้วนี่ข้าอยู่ที่ไหน หากนางเสแสร้งเราอาจจะตกอยู่ในอันตราย ไฮชา พิสูจน์มาเลยว่าเจ้าได้สติแล้ว นี่ข้าเอง พวกเจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย อย่าประมาไป ข้าสามารถรู้ได้ว่านางได้สติแล้วจริงหรือไม่ ด้วยการถามคำถาม คืนนั้นเมื่อ3 เดือนที่แล้ว เจ้ายังจำได้หรือไม่ว่าเจ้า ท่าทางแบบนั้นมันอะไรนะ่ะ ชัยโย จนถึงตอนนี้ข้ายังไม่เข้าใจเลยว่าสุราพวกนี้มันดีอย่างไร เวียนหัวชะมัด แม้ว่าสุราของคุณปู่ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นี้จะเข้มข้น แต่ก็สามารถบำรุงร่างกายได้ พวกเจ้าสองคนมีพรสวรรค์โดยธรรมชาติ จึงไม่รู้สึกถึงความสำคัญของมัน แต่ข้า นี่ข้าจะทำยังไงดี ไม่นะ จะทำแบบนั้นไม่ได้ หัวใจของชิงนิ่วเป็น เอายาแก้เมาค้างไปกินก่อน ลา นี่ข้าทำอะไรลงไป นี่ ขืนเจ้าพูดเรื่องนี้อีกแล้วก็ข้าจะฆ่าเจ้า เจ้าเห็นข้าเป็นคนแบบนั้นหรือ มันไม่เกี่ยวอะไรกับข้าเลย ข้าก็ไม่อยากจะสนใจเหมือนกัน จริงหรือ น่าแปลก ปกติเจ้าไม่ใช่คนพูดมากหรอกเหรอ แล้วทำไมจู่ๆถึงเปลี่ยนไป คืนนั้นเมื่อ3 เดือนที่แล้ว เจ้ายังจำได้หรือไม่ว่าเจ้ากล้าเหรอ ข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งซะ จิตสังหารรุนแรงมาก นางยังไม่ได้สติแน่นอน ข้าจะแช่แข็งนางเอง พวกเจ้ากังวลมากเกินไป มันถูกต้องแล้วที่นางจะโกรธเช่นนี้ นางได้สติแล้วแน่ๆ สรุปนี่มันเกิดอะไรขึ้น คือ